สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวย เย็นจิตพอทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ พอดีค่ะ พอดีมีอา อาจารย์ที่ส่งมาให้ในไลน์นะคะ บอกว่าไม่เคยผิดเลยนะคะ ไม่เคยผิดไม่เคยผิดเลย ก็อยากจะแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าท่านบอกว่า ขอให้ลุงให้ด้วยครับ พี่สาวดำเพราะทำมาไม่เคยผิดเลย เป็นสิบงวดเลยนะคะ ก็ แบ่งปันให้แฟนคลับนะคะ นะคะ เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้ท่านก็ เอ่อเป็นเป็นเป็นอาจารย์นักคำนวณนะคะ แต่ว่าให้มาก่อนงวดนี้ แต่ถ้างวดนี้เข้านะคะ ถ้างวดนี้เข้าก็ อ่าจะโทรมาออกเสียงนะคะ อ่าเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับอาจารย์ท่านนี้นะคะ นะคะนี่สาวดำก็จะเขียนให้ท่านตามนี้เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบเราก็ดูเฉยๆได้นะคะ อ่าอันนี้เป็น วิ่งบนนะคะ เดี๋ยวสาวดำไปเขียนอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นงวดวันที่ หนึ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่ง กันยายนเนาะ นะคะกันยายนเนาะ เพื่อเพื่อนเสียเวลาไปเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่า อาจารย์ท่านนี้ท่านบอกว่าของท่านไม่เคยพลาดเลยนะคะ เป็นชุดสามตัวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อว่าอาจารย์อะไรเนาะเพราะท่านไม่บอกชื่อนะ อาจารย์ อาจารย์ไม่มีชื่อกันแล้วกัน <laughs> เขาจะเรียกกันว่ายังไงเนี่ย <laughs> นะคะอาจารย์ อาจารย์ไม่มีชื่อ <laughs> อ้าวอาจารย์ <laughs> อ่าเอาเอางี้เป็นอาจารย์ ไม่บอกไม่บอกชื่อกันแล้วกันเนาะ อ่า <laughs> เพิ่นบอกว่าบอกชื่อดอกไม่บอกชื่อว่าสั้นเอา อ่ะมันเขียนแห่งชื่อแล้วเนาะ อ่าเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน่ะลองมือดูเด้อ ลองดูนะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่านลองดูนะคะ อาจารย์ท่านก็อยากจะแบ่งปันนะคะ นะคะ ก็จะมีสองแปดหกสามแปดหก เก้า แปดหกนะคะ แล้วก็ สองนะคะสองเก้าแปด สามเก้าแปดนะคะ แล้วก็ ก็จะมีเลขหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะห้าตัวสำหรับเลขที่อ่ะทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะเพื่อนวงกลมนี่ก็คืออันนี้ก็ไปเป็น เลขหกแปดหกมีสิทธิ์เบิ้ลนะคะท่านบอกว่างั้นนะคะ อันนี้ก็ แปดหก แปดนะคะ อันนี้เนี่ยนี่อันนี้ก็คือเบิ้ลเนี่ยนะคะ อันนี้เบิ้ลนะ ทีนี้ ตัวรองนะคะ เป็นเลขสามตัวนะคะ ตัวรองก็จะมี หนึ่งเจ็ด แปดนะคะ หนึ่งห้าแปด สองแปดห้าเนี่ยค่ะ อาจารย์นี้ที่ท่านให้มาเป็นงวดแรกนะคะ ทีนี้ฝ่ายเลขเลขสองตัวก็จะมี แปดสี่ แปดห้า เก้าหก เก้าห้า แปดเก้าแล้วก็ แปดสี่ก็ให้แล้วนี่เนาะ ซ้ำกันแปดสี่ นะคะแล้วก็จะมี เก้าสี่นะคะ ก็มีเก้าสี่นะคะมี มีเลขแปดสี่แปดห้าเก้าหก เก้าห้าแล้วก็แปดเก้าแล้วก็ เก้าสี่นะคะ อันนี้เป็นเลขบนนะคะ โอ้หลายตัวเหลือเกินนะคะ อันนี้เป็นเลขล่างเอาเขียนลงให้แล้วนะคะอาจารย์ เลขล่างให้มาที่ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ห้าสองแปดหก แปดห้า แปดเจ็ดอันนี้เลขล่างนะคะ นี่นะคะอ่าให้ให้เขียนเสร็จแล้วค่ะอันนี้นะคะ เพราะว่ากล้องตั้ง สองตัวเนาะมันไม่นั่นอ่ะอ่ะ อย่างนี้เราได้ดูกล้องนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเนาะท่านผู้ท่านผู้ชมอ่ะ หลายตัวนะคะอาจารย์อาจารย์ที่ ไม่ไม่บอกชื่อนะคะ อาจารย์บอกว่า ไม่บอกชื่อเอาเอาเอาไม่บอกชื่อว่างั้น <laughs> เอานะคะบอกว่าลงให้ผมหน่อยครับนะว่างั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่า เข้าแล้วผมจะโทรมาออกเสียงนะคะว่างั้นนะคะคือชอบก็จัดนะคะเราไม่ชอบเราก็ ไม่ต้องจัดนะคะเราก็ดูเฉยๆได้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคือว่าคือท่านไม่บอกว่าไม่เคยผิดเลยนะคะของอาจารย์ท่านนี้แต่ท่านยังไม่บอกชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ อ่า เรานำเอาตัวนี้ออกดีกว่าเนาะอ่ะ อันนี้เนาะอันนี้นะคะ อ่าอันนี้แคปไว้เลยนะคะแคปไปเลยจ้ะ แคปไว้นะคะแคปไว้แคปไว้จะได้รู้ว่า เข้าหรือไม่เข้าเนาะ อ่า นะคะ แคปแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้ของมาทางกล้องนี้ กล้องนี้นะคะเอาแคปไปเลยจ้าแคปไปเลย โอเคจ้าแคปไปแล้วเนาะ ค่ะก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพราะว่าท่านอยากให้ลงสาวดำก็ลงให้แล้วนะคะ ลงให้แล้วค่ะ นะคะลงให้แล้วนะคะเลขของในสวนธรรมมีไม่เยอะนะคะเลขในสวนธรรมมีไม่เยอะเลยนะคะ อ่านี่ในสวนธรรมไม่เยอะที่นี้ก็มีแต่เลข ของพ่อปู่เรานะคะ <coughs> มีแต่เลขของพ่อปู่เราเท่านั้นนะคะ ไม่มีเยอะค่ะ สาวดำก็จะได้ นั่นให้นะคะ เออมันกล้องมันตั้งแต่มันไม่เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมโอ้ย แบบนี้เนาะ จะตั้งจังไดมันจะก็สิคือตรงกันเลยอีพ่ออีแม่ กล้องสองตัวถ้าว่าทำทีละตัวมันก็ไม่เหมือนกันแน่นอนเลยท่านผู้ชม เนาะ สี่ป่ะ อืม เอาสั่นป่ะ <laughs> นึกก่อนเนาะเบิ่งนั่งเขียนก่อนเนาะ ค่ะ อ่าแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสาวดำก็ แฟนคลับบอกว่าให้สาวดำจับเลขของพ่อปู่ มามาเขียนมาทำไปสามตัว นั่นก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะ วันนี้สาวดำก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดู ดูหมดแล้วนะคะ เขียนให้ดูหมดแล้ว ชัดเจนนะคะเขียนให้ดูหมดแล้วชัดเจน นะคะ อันนี้เลขแม่นางไม้ นะคะ อ่า เนี่ยค่ะเลขแม่นางไม้สาวดำเขียนให้ชัดเจนแล้วนะคะ เขียนจนไม่รู้จะเขียนยังไงแล้วคนคนติก็จะเป็นตีเอา จะเป็นตีตีเนาะพี่น้องเนาะ คนจะได้มาตีเป็นแท้ <laughs> อ่า เห็นแล้วใช่ไหมคะอ่านี่ดูอย่างนี้เลยดีกว่านะอ่ะ นี่ค่ะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธ แปดหกศูนย์ หรืออาจจะเป็นแปดเก้าศูนย์เนาะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันค่ะเลขล่างให้หนึ่งห้า แม่นางไม้ให้หางเดียวนะคะไม่ไม่มีร่างเลยแม่นางไม้เพิ่นไปบอกพระน้องที่ อ่า นั่นเลยนะคะวันที่สาวดำว่าจะเอาช่างมาตัดมาตัดต้นไอ้นั่นท่านน่ะ มาตัดต้นไอ้ ประดู่ <laughs> ท่านมาหา อ่าพ่อปู่สามแปดเก้าเลย นั่นนะคะเอาแคปเอาได้พี่น้องเด้อแคปเอาได้จ้า นะคะ อันนี้เลขตาเกี้ยงค่ะที่ให้น้องหนามเตยนะคะ อ่า แคปหรือยังคะแคปหรือยังคะ แคปเอาเลยค่ะเลขตะเกียงที่ให้น้องหนามเตยนะคะ นี่ค่ะเลขตะเกียงที่ให้น้องหนามเตยแคปเลย แคปเลยนะคะแคปเลยแคปเลยนะคะ อันนี้เลขของปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวานให้มานะคะสองสามแปดสี่สามแปดห้าสามแปดสองตัวสามแปดเลขล่างสามเจ็ด ของปู่ชัยวานนะคะแคปหรือยังคะแคปเลยนะคะ นะคะนี่ของปู่ชัยวานจ้า เลขตาเกี้ยงก็ให้สองแปดหนึ่งแล้วก็ห้าแปดหก งงนะครับเพราะว่าบางงวดท่านก็ให้แบบเนี้ยตาเกี้ยง นะคะพ่อปู่ศรีสุโธก็เหมือนกันบางงวดก็ให้หกตัวบางงวดก็ให้สามตัวนะคะ แล้วก็ของลูกสิบเอ็ดนะคะเนี่ยของลูกสิบเอ็ดสาวดำเขียนต่อกันเนี่ยนะคะเห็นไหมคะนี่ให้ หนึ่งแปดสองตัวเดียวโคโลเลยนะคะลูกสิบเอ็ดสายบุญให้มานะคะ อ่านี่นะคะ อ่า เอาแคปหรือยังคะ แคปเลยแคปเลยค่ะแคปเลยนะคะ จ้างั้นเนี่ย นี่ก็เรียกปู่องค์อาจย่าดอกไม้เนี่ย นะคะสาวดำก็เขียนให้ชัดเจนนะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ปู่องค์อาจย่าแคปไปยังเอาแคปแล้วนะแคปเลยจ้าอ้าว อ่าปู่องค์อาจย่าดอกไม้เนี่ยเอาตัวใหญ่ปะนี่ละเขียนโคโลอยู่นี่อันนี้พ่อปู่โอเล่นะคะ พ่อปู่โอเล่ให้มาที่แปดสามศูนย์เลขล่างห้าสาม นะคะพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้เก้าเจ็ดหนึ่งเลขล่างห้าเก้าตัวเดียวโคโลปะ คือเบาดีแต่ แล้วก็เนาะเอาจะเอาปันไหนตัวใหญ่ปันไหนก็ทอหม้อแกงก็มีทอไข่ทอไข่เป็ดก็มีทอไข่ห่านก็มี เมื่อตัวซ้ำนั่น มีซ้ำนี่ค่ะมีซ้ำนี่เด้อเลขในช่อง อ่าสาวดำผ้ารวยค่ะ บ่หลายตัวค่ะตัวใหญ่ๆเมืองเกิงอยู่หั่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ๆเมืองเกิงนะคะเด้อตัวใหญ่ๆเมืองเกิงนั่นล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นางสิอัน เอาเลข พ่อปู่เฮาจับค่ะ จับจับเฮ็ดไอ้ไอ้สูตรสามตัวเนาะ อ้าว เรียบร้อยแล้วเนาะขอให้ทุกๆท่านโชคดีจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะไอ้พ่อไอ้แม่เอ้ย อ้าวเพิ่นนั่นนั่นไปแล้วเนาะ ค่ะกล้องมันสองตัวนั่นก็ว่างให้เทละใบเด้อนี่เด้อนี่เทละใบ จ้าว่างให้เทละใบครับพี่น้องว่างให้เทละใบจ้า สิได้บ่งงสงสัยเนาะค่ะเนาะ อ่าบัดนี้กล้องมันตั้งจังซี่ค่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง อืม นั่นเอาตั้งแบบนี้แคปแบบนี้ได้พี่น้องเด้อ อ่าตั้ง สวัสดีอันนั้นปันได้นี่ เอาแคปเลย เอาเห็นสองอันแล้วแคปเลย นี่คือพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะนี่คือตาเกี้ยงนะคะ ตาเกี้ยงนะคะโอเค ตาเกี้ยง ให้น้องน้ำเตยอ่ะพ่อปู่ชัยวานนะคะพ่อปู่ชัยวาน แคปเลยจ้า อ่านี่พ่อปู่ศรีสุโธ ค่ะชัดเจน นะคะ นี่พ่อปู่โอเล่นะคะ ปู่โอเล่จ้า แคปเลยนะคะอ้าว อันนี้ นางไม้พี่น้องสองพี่น้องจ้า เนี่ย ก็มีแค่นี้จ้ะ มีหนึ่งพ่อปู่ศรีสุโธสองพ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้สามพ่อปู่โอเล่สี่ปู่เกี้ยงห้านางไม้นะคะ หก พ่อปู่ชัยวานแล้วก็เจ็ดก็จะมี ของอาจารย์ไม่บอกชื่อนั่นแหละค่ะอ่าแค่นี้นะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า